เมื่อมีคนถามว่าถ้ารากผักหวานป่าที่เราเอาไปบอกว่ามันยาวๆเนี่ย ถ้ามันหัก ผักหวานจะตายไหม ถ้ามันหัก นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าผักหวานป่าอาจจะตายนะฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วรากผักหวานป่าถ้าหักออกจากกันแบบนี้นะครับ เราไปชำถุงได้ออกมาเป็น2ต้นเลยทีเดียวนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองชำไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปให้ดูว่า เป็นอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวใส่ถุงนี้ไว้นะครับ แล้วก็นี่ส่วนรากของมันที่หักนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกไว้นะครับ แยกชำไว้ เดี๋ยวเราจะมาติดตามในอีก1เดือนข้างหน้านะครับ ว่า รากของเขาจะออกมาเป็น2ต้นจริงหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ารากของหวานป่าหักนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายว่า อาจจะตายหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้าเอาไปแล้วไม่ตายแน่นอนนะครับ ถ้ารากผักหวานป่าของเรา แข็งแรงแน่นอนครับ แล้วถ้ารากผักหวานป่าหักแบบนี้ล่ะครับ จะมีผลอะไรต่อต้นผักหวานป่าไหม ตอบได้เลยว่าตรงนี้เราสามารถนำไปปลูกได้เหมือนเดิมนะครับ ต้นนี้ลองไปหมักดินไว้อาจจะเกิดรากใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับที่จะให้ลงชำถุงเลยนะครับ หรือว่าลงปลูกเลยนะครับ ลองเอาไปชำดูก่อน แต่ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้สามารถ ที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็เขาก็จะไม่ตายนะครับ ต่อให้หักนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ผักหวานป่าก็จะทิ้ง เมล็ดเนี่ยออกไปนะครับ เมื่อเขารากเขาเดินเต็มที่แล้ว เขาจะทิ้งตรงนี้เพื่อแตกยอดเป็นต้นผักหวานนั่นเองนะครับ